ก็กลับมาพบกับ อี พี ที่สามครับตอนนี้ก็จะเป็น ชัยภูมิละ พอดีคลิปไฟล์เสียงมีปัญหาก็เดี๋ยวเอารูปภาพมาให้ลงก่อนนะฮะตอนนี้ก็ ใครที่สนใจก็มา ทุ่งดอกกระเจียวบานที่อุทยานป่าหินงามนะอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเทพสถิตนะอยู่จังหวัดชัยภูมิ อันนี้กลับมาจากโคราชก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโล ก็วิ่งประมาณสองชั่วโมงเศษนะครับวิ่งเส้นมิตรภาพมาชัยภูมิแยกหนองบัวโคกแล้วก็ตรงไปเทพสถิตถึง อำเภอเทพสถิตก็เลี้ยวขวาเข้าไปก็ ผ่านรางรถไฟก็จะมี กังหันลมเทพสถิตซ้ายมือนิดนึงแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆก็จะอุทยานแห่งชาติป่าหินงามช่วงนี้เป็นทุ่งดอกกระเจียวบานนะฮะมิถุนากรกฎาสิงหา ท่านใดสนใจก็ลองมาชมก็บรรยากาศนะจะมีผาสุดแผ่นดินมองไปไกลๆลิบตาก็จะมีทั้ง เมฆหมอกบรรยากาศฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็จะ เช้าๆก็จะมีเมฆนิดหนึ่งอันนี้วิวก็จะสวยๆหน่อย ถ่ายรูปชิวๆบรรยากาศดีๆ จังหวัดชัยภูมินะอำเภอเทพสถิตก็ทีนี้ก็จะมี ป่าหินงามเรียกลานหินงามก็จะมีในเรื่องของ มอหำตั้ง อันนี้หินโบราณนะหินเก่าแก่ยุคหลายพันปีเป็นธรรมชาติที่สร้างมาของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามก็จะมีทุ่งดอกกระเจียวบาน ช่วงนี้เป็นเทศกาลอยู่ในอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิท่านใดสนใจก็ลองแวะชมมาก็จะมี หมอกเช้าๆช่วงฝนตกอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศดีมากครับผม